คุยกับซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยนะครับ นี่คือยอดมวยกำลังถอดกระจับให้ด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปพูดคุยซุปเปอร์บอลวันนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ชนะน็อก
โอ้ชนะน็อกยังไงน็อกยังไง
เขา
โอ้ยเข่า แผงฤทธิ์นะวันนี้นะ แรกๆเป็นไงบ้างตกใจบ้างไหม
ก็อาวุธเขาก็หนักก็ตกใจอยู่
มีอาวุธอะไรบ้างที่เราตกใจตอนแรกๆหมัดใช่ไหม
เตะขาหมัดไม่ตกใจ
อ๋อเตะขาเหรอตอนแรกๆนี่แบ่งไหม แบ่ง แต่พอจับจุดได้เนี่ย วิชาเอกเลยเนาะใช่ไหม ท้องคอตีเข่า ยก3ใช่ไหมชนะกี่ครั้งแล้วนี่
ไฟต์นี้ไฟต์ที่สาม
ไปที่3ที่ เราชนะต่อเนื่องมาใช่ไหม
ไฟต์ชนะติด
ชนะติดต่อกันเลยโอ้โห
โดนอะไรเพราะเมื่อกี้โดนขากับโดนท้องเนาะ ที่สะดุ้งเนาะ
มีแค่ลูกแค่ขา
แค่ขาอย่างเดียวนะ
แค่ขาท้
ก็ย้ำแค้นครั้งที่สองนะเคยชนะมา
องอะไรรู้โอ้โหจับยังแข็งปังเลย
น้ำหนักดีสุดเท่าไหร่ครับท้องตอนนี้
55
ประมาณกี่ปอนด์
กี่ปอนด์กี่ปอนด์
อะไรครับ
กี่ปอนด์ดีสุดตอนนี้ที่ชกได้ ชอบชกพิกัดไหนมากสุด
คิดเป็นปอนด์เนี่ยกี่ปอนด์
103 104
เฮ้ย
103 104เหรอ
103 104อันนี้มัน110 อันนี้ไปปล่อยขึ้นมา
ไม่ได้แล้ว
แต่ตอนนี้103 ไม่ได้
110 111
ฮะ
110 111นะ
อันนี้นี่ถ้าเกิดชกจริงๆเนี่ยพิกัดเท่าไหร่ที่เราชกได้ดีนี่พูดด้วย
พี่โดงเบรก
110เนี่ย
โปรโมเตอร์ฮะ
เลย
110 111
103ก็ตาย
110 111ใช่ไหม
รถออก
103ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
103ไม่ได้เป็น110 111นะ
ไฟเวทเลยอ่ะ
เอานี่หนุ่มคนนี้ครับมาขอนิดนึง
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยว
นี่คือหัวหน้าค่ายเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เกียรติชัยนะครับพี่บุญดง
ครับ
พี่
อุ้ย
ตกลง
พี่ออสใจเย็นพี่ออสใจเย็น
พิกัดที่ชกดีสุดร้อยเท่าไหร่
ก็110 111นะครับ
อ๋อ
ครับเพราะว่าต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วเด็กกำลังโตครับ
ครับวันนี้ เห็นน้องบอก103นี่คือตอนนั้น
โอ้ย 103ในอดีตแล้วตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ
อ๋อในอดีตนะ อ๋อพูดถึงอดีต
ในอดีตเมื่อต้นปีได้อยู่
ครับผม ตอนนี้ค่อนข้างที่จะฟอร์มสดเหลือหลาย
ครับก็พยายามครับก็ซ้อมต่อเนื่องพอเจ็บไปก็ให้พัก
ครับผม
3-4 วันแล้วก็
อ๋อ แล้วมีรายการก็ขึ้นต่อเลย
ทำไมฮะซ้อมรอรายการอยู่
ซ้อมรายการเลยโอ
ครับซ้อมคื
ก็
้
อไม่ต้อง
พอพักเสร็จก็มาซ้อม
พักเสร็จก็เริ่มซ้อมเลยเตรียมความพร้อม
โอ้ นี่ตกลง เราหย่านมไม่ยัง อายุเท่าไหร่แล้วอายุ16 ปีเองโอ้อยู่เรียนชั้นไหน
ม.3
ม.3 นะตั้งใจเรียนด้วยนะเรียนครอบครัวกันไปด้วยพี่โด่งมองอนาคตน้องไงครับ
ครับ ก็มองอนาคตก็อยากให้เป็นยอดมวยเนาะตามรอยรุ่นพี่รุ่นหลงอะไรอย่างนี้นะครับ
โอ้ยบุญหลงชอบวันนี้ด้วย
ครับวันนี้ด้วย
อันนั้นใช้บอลบอลลูอันนี้เข่าอะไร เข่านิวเคลียร์
เข้านิวเคลียร์ไปเลย
เข่าลุ่มน้ำปิง
เข่า เข่าลูกน้ำปิงนะ
อ๋อไปลุ่มแม่น้ำปิงนะครับ
เข่าเมืองกำแพงนะ
ปิงยมน่านโซนนู้นนะครับผม
เอาละครับผม เอ้าแล้วนี่ฝากไปมาติดตามค่ายหน่อยครับผม
ครับก็ฝากแฟนมวยนะครับติดตามผลงานค่ายมวยเกียรติชัยอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านครับ
เอาล่ะครับผมเอ้าบอกมวยหน่อยอ่ะ
เอาสักหน่อยครับเราฝากคุณ FC หน่อยครับผมแฟนมวย
ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับจะทำผลงานให้ดีกว่าเดิมครับ
เป็นยอดมวยไหม
จะเป็นให้ได้ครับ
เอาเป็นให้ได้นะเอาขอให้เป็นให้ได้นะ
โอเคนะครับนี่ก็บรรยากาศ